แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพระหว่าง Roy กับซุปเปอร์แมนพลังหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเจอกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านหกตัวหลักที่ Roy เอาลงครับก็จะมีฟินิกแมนครับอัศวินขับเคลื่อนร่างสองราชาใต้ดินราชาซีฟู้ดแทงท็อปมาสเตอร์แฟตครับทางฝั่งซูเปอร์แมนนี่แกลงเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมมาดูว่าจะเดือดกันขนาดไหนและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONE PUNCH The Strongest ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนี่เลยครับผม Richman Shop นะครับเติมถูกตรงมาเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกูเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันสามร้อย บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อถูกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคนะครับผมมาดูกันฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเจอกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านครับทั้งสองทีมครับผมเล่นทีมคอเดียวกันตัวเดียวกันเป๊ะๆเหมือนก๊อปปี้กันมาแต่ว่า position นี่ต่างกันนิดเดียวฮะทางฝั่งแฟตประกาแสงอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็ทิมหน้ามาหนึ่งทียี่สิบล้านเปิด damage มาก่อนเลยจังหวะนี้ของ Roy ครับ แล้วทางฝั่งของซูเปอร์แมนเนี่ยแกเล่น ตัวของ ราชาใต้ดินคู่หูกับราชาซีฟู้ดนะฮะอยู่หน้าหลังเหมือนกับ Roy เลยครับเพื่อที่จะให้ใช้ skill ที่แรงที่สุดนะครับแล้วราชาใต้ดินมาตุ้มหน้ามาหนึ่งทีโอ้โห หกล้าน damage ครับจังหวะนี้แล้วทีมซานายตุ้มมาเจ็ดล้านหนึ่งแสน damage ครับโอ้โหเลือดนี่เป็นจุดแบบจุดๆนะแล้วก็ไล่ทุ่มมาหนึ่งทีจังหวะนี้ เอาละครับผมมาแล้วครับผมราชาใต้ดินจากทางฝั่งซูเปอร์แมนตุ้มมาหนึ่งทีสามล้านแปดแสน damage แล้วอีกาซานายต่อยมาหมัดนี้โอ้โหไม่เข้านะโล่เน้นโล่แน่นๆอ่าแล้วแฟนประกาแสงไล่ป่าหน้าเค้ก trade คืนกลับมาจังหวะนี้จิ้มมาหนึ่งทีโอ้โหเกือบยี่สิบล้านครับเรามาดูตรงนี้ครับผมไล่ ulti จากทางฝั่งราชาใต้ดินทิมมาโอ้โหดอกนี้ สามสิบหกล้าน damage แน่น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 แล้วก็ต่อยอีกหนึ่งหมัดสามสิบแปดล้าน damage โอ้โห แรงจัดแรงจริงไม่มีอวยไม่มีโม้นะครับผมโอ้โหของจริงอะ เราแทงท็อปมาสเตอร์ปาหินอัดหน้ามาตรงนี้โอ้โหหนึ่งร้อยล้านครับ โอ้ damage นี่บ้าไปแล้วครับโอ้โหทางฝั่งของ Roy กันแล้วทิมหน้าอีกที่สี่สิบห้าล้าน damage อีกาซานายต่อยหน้าอีกหนึ่งเม็ดโอ้โหห้าสิบห้าล้าน damage ครับเกโรเกโรนี่ไม่ลงไม่เล่นแล้วครับผมโอ้โหเล่นราชาใต้ดินกันเกือบทั้งเซิร์ฟครับ โอ้โหครับเรามาแล้วครับทางท็อปมาสเตอร์โยนหินปาดหน้ามาหนึ่งร้อยล้านเหมือนกันครับโอ้โห หนึ่งร้อยล้าน เอาไปเต็มๆเข้าที่หน้าครับผมโอ้โหแล้วสามสิบล้าน damage อีกาสนายต่อยใส่ฟินิกแมนยัดหมัดนี้มาสามสิบล้านครับ โอ้โห damage นี่มันแรงจริงๆแรงแบบแรงจริงแรงจัดแรงจริงแรงแบบสะเดาฮะโอ้โหแล้วดูตรงนี้ครับอัศวินขับเคลื่อนไล่ชนมาจังหวะนี้โอ้โหยี่สิบหกล้านครับ โอ้โหไล่ปาดหน้าเค้กมาครับผมแล้วโดนพิษกัดกร่อนกับโดน passive ระเบิดของราชาใต้ดินครับผมแรงจัดฮะแล้วทางฝั่งของซูแมนปาดหน้าคืนกลับมาสิบสองล้าน damage โอเคด้านนี้ phase ที่หนึ่งยังไม่จบเลยนะครับผมแทงท็อปแบ็คโฮแทงท็อปเกอร์ไล่ต่อยคนละหมัดสองหมัดฮะด้านนี้โดนระเบิด passive โอ้โหแตกเหมือนกันครับอู้ทางฝั่ง Roy ครับผมโอ้โหสูสีจริงๆอะด้านนี้ เอาเข้าไปเน้นๆเต็มๆครับผมแล้ว burn ครับมีการกรัดก่อนกับเผาไหม้ฮะ ไล่ต่อยหนึ่งทีจากทางฝั่งราชาซีฟู้ดครับไม่มีลูกไฟใช้แล้วฮะ phase ที่หนึ่งยังไม่จบครับย้ำกันอีกทีครับ phase ที่หนึ่งยังไม่จบครับท่านผู้ชมแล้วก็ปักอีกหนึ่งทีโอ้โหสามล้านหนึ่งแสน damage โอเคด้านนี้ครับฟินิกแมนไล่อุ้มแล้วทุ่มมาจังหวะนี้สี่ล้านหนึ่งแสน damage ล่วงไปแล้วครับผมราชาใต้ดินของทางฝั่งซูเปอร์แมน โอ้โหด้านนี้นะครับ สิบสองล้านครับระเบิดเต็มๆอะโอเคครับด้านนี้มาแล้วครับผมไล่ ulti มาอีกแล้วไล่ ulti โอ้มันสามสิบเก้าล้านโอ้โหแรงจริง แล้วก็อีกาสนายต่อยมาห้าสิบเจ็ดล้านล่วงไปเลยครับผมโอ้โหนอนเทงเต้งไปแล้วครับ โอ้โหไปคุยกับล่างมะม่วงอะด้านนี้ครับผมมีการเกิดใหม่ครับแล้วก็คลื่นโซนิกหนึ่งทีโอ้โหยังไม่ล่วงครับนี่ phase ที่หนึ่งยังไม่จบเลยครับโอ้โหบ้าไปแล้วครับโอเคครับด้านนี้ครับเริ่มที่จะเลือดเกือบจะหมดหลอดแล้วโอ้โหโดนกัดก่อนแตกไปเลยครับผมทางฝั่ง Roy ครับแล้วฟินิกแมน ทุ่มมาจังหวะนี้ฟินิกแมนหกล้าน damage หกล้านแปดแสน damage แล้วอีกาสนายต่อยต่อยอัดหน้าแทงท็อปมาจังหวะนี้สิบสามล้านเก้าแสน damage เราไล่ต่อยมาโอ้โหซ้ำศพแบบตึงๆอะราชาซีฟู้ของ Roy ซ้ำศพแบบตึงๆอะโอ้โห ซ้ำศพอะท่านผู้ชมครับ แหม่ซ้ำศพแล้วยืนแหกฟันนะยืนยิ้มด้านนี้ไล่ปาดหน้าเค้กมาโอ้โหห้าล้านเจ็ดแสน damage แล้วต่อยมาแยบแยบมาอีกหนึ่งหมัด phase ที่สองมามากัดกร่อนแบบ burn baby burn โอเคด้านนี้มาทุ่มมาฟินิกแมนเหินไปหาอัดหน้ามัน แล้วอีกาสนายไล่ต่อยอัดตุยท้องแฟดประกายแสงมาโอ้โห หนึ่งล้านเท่านั้นนะครับผม เอาละครับด้านนี้ระเบิดแตกมา สี่ล้านแปดแสน damage นะครับยังไม่แตกนะแล้วก็ปาดหน้าเค้กมาสิบเอ็ดล้านครับราชาใซีฟู้ดของ Roy โอ้โหแตกไปแล้วครับ โอ้แล้วตอนนี้เป็นการสวนคืนจากซูเปอร์แมนครับผมสวนมายี่สิบสามล้านครับโอ้โหเอาแล้วครับ เกมพลิกหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ไล่ต่อยมาสิบแปดล้าน damage จากทางฝั่งของราชาซีฟู้ดครับผมอัดใส่หน้าทางฝั่งของฟินิกแมนเต็มหน้าครับผมแล้วดูว่าอาซุยกับเพื่อนเกือบแตกเหมือนกันครับด้านนี้อุ้มมาก่อนครับแล้วอีกาฟานายเอาอีกสักหมัดหนึ่งกลับไปคุยกับลากมะม่วงโอ้โหยังยืนได้อยู่ครับ แล้วมาแล้วทางท็อปมาสเตอร์ทางท็อปมาสเตอร์เคว้งหินมาจังหวะนี้เจ็ดสิบเก้าล้านครับผมบินไปสวรรค์นะ โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วมาแล้วครับผมทางฝั่ง Roy เกมจะพลิกฮะแล้วก็ต่อยตุ้ยท้องอัดหน้าเต็มๆห้าล้านเจ็ดครับใส่ทางฝั่งทางท็อปมาสเตอร์แล้วทางท็อปมาสเตอร์ปาเคว้งหินอัดปาบปาบปาบมาหกสิบห้าล้านโอ้โหเดือดจับเดือดจริงอะ โอ้เรียบร้อยครับผมไล่แตกหมดเลยครับโอ้โหแล้วดูตรงนี้ฮะศึกดวลแทงท็อปมาสเตอร์ครับเหลือทั้งหนึ่งต่อหนึ่ง one on one นะโอ้โห ว่ายังไงครับแล้วดูเลือดแทงท็อปมาสเตอร์ของ Roy ครับจุดไข่ปลาฮะยังไม่หมดครับแต่แทงท็อปมาสเตอร์ของซูเปอร์แมนนี่เหลือน้อยครับเลือด ลายทุ่มมาหนึ่งทีแปดแสนหนึ่งหมื่น damage ครับมาแล้วครับผมศึกดวลแทงท็อปมาสเตอร์อ้าวแต่แฟดประกายแสงแฟดประกายแสงยังอยู่ไล่ทีมมาจังหวะนี้โอ้โห burn burn ลูกไฟทิ้งหมดเลยครับผมเหลือแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะลูกไฟ เหมือนจะไม่มีลูกไฟใช้แล้วครับผมแทงท็อปมาสเตอร์ของทางฝั่ง Roy ครับเอาแล้วครับผมมีมันมีมันมีเดือดครับ โอ้โหเลือดเหลือเยอะจริงแต่ยืนเป็นกระสอบทรายครับเนื่องจากว่าลูกไฟแกหมดไปแล้วครับใน phase นี้ เอาละครับด้านนี้แทงท็อปมาสเตอร์มาแล้วลูกจ๋าปาปาอัดมาโอ้โหยี่สิบสองล้านลบหลีกครับท่านผู้ชมโอเคไล่ต่อยยับหน้าสองทีครับแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ปาดหน้าจังหวะนี้ อ่าแล้ว phase ที่สามท่านผู้ชม phase ที่สามเน้นๆโอ้โหขึ้นโซนิกแล้วฟินิกแมนฟินิกแมนอุ้มแฟดประกายแสงปั๊บ จังหวะที่เจ็ดล้านเก้าครับอุ้มแฟดไปก่อนแล้วด้านนี้ทุ่มอีกหนึ่งครั้งทุ่มอีกหนึ่งครั้งเอามาเอามาเต็มเต็มโอ้โห เก้าล้านแล้วยับมาสิบสี่ล้านครับโอ้โหหมัดนี้โอ้ อ่าแล้วลูกไฟแกยังหมดอยู่แล้วอุ้มแฟดไปแล้วครับแล้วก็จับแทงท็อปทุ่มมาอีกหนึ่งทีโอ้โหสี่หมื่นสี่อะ โอ้แล้วมา phase ที่สี่ครับแล้วมาอีกแล้วครับผมแฟดประกายแสงตัวร้ายครับตัวร้ายโอ้โหลูกไฟไม่มีใช้อีกแล้วครับโอ้โห แม่มันร้ายกาจ ร้ายจริงๆครับแล้วก็โดนนวดอยู่ฝั่งเดียว Roy ปาบปาบปาบจังหวะนี้ยี่สิบเอ็ดล้านครับดูสะท้อนความแรงสะท้อน damage ของทางฝั่งแทงท็อปมาสเตอร์ของ Roy ท้อนมาสิบล้านครับ เอาเลยครับผมจังหวะนี้ลูกไฟไม่มีใช้ครับผมแต่ว่ายังมีสะท้อนใช้รัวๆครับ โอเคด้านนี้เฟสที่ห้าครับผมเอาแล้วทิมอีกแล้วทิมมารอบนี้ยังไงทิมมารอบนี้โอ้โหลูกไฟเหลือสองลูกเอาแล้วครับผมถึงเวลาทางฝั่ง Roy สวนบ้างครับแบบนี้หมอไม่รับเย็บฮะแล้วก็ด้านนี้จังหวะนี้ซูเปอร์แมนปาหินอัดหน้าปักมายี่สิบสามล้านครับถึงเวลาสวนกลับของทางฝั่ง Roy ครับอัดอั้นมานานครับโดนนวดเน้นๆแล้วมาแล้วลูกจ๋า ปาหินที่หนูอยากได้อยากได้มาเจ็ดสิบสี่ล้านเรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยครับแบบนี้ กลับบ้านไปคุยกับลากมะม่วงครับผมจังหวะนี้ครับสวนที่เดียวเอาอยู่ครับผมก็ยังเป็นทางฝั่ง Roy ครับผมที่เอาชนะในศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นี้ไปนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ